สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ การปลูกมะเขือเปราะนะคะต่ายเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเจอปัญหานะซึ่งต่ายนะคะก็เจอปัญหาเหมือนกันค่ะเรื่องของใบนะคะมีเชื้อโรคเชื้อราหรือบางทีเนี่ยก็มีเพลี้ยเข้ามารบกวนค่ะ นี่ค่ะไรดำไรแดงก็มีค่ะทุกคนนี่ นะซึ่งเป็นปัญหาที่ต่ายเชื่อว่าหลายๆคนที่ปลูกมะเขือเปราะเนี่ยน่าจะได้เจอปัญหาแบบเดียวกันนะคะ ต่ายปลูกอยู่เนี่ยก็ 4-5 ต้นนะคะที่อยู่ในล้อยางนี้ แต่ยังดีค่ะทุกคนที่การปลูกมะเขือเปราะของต่ายเนี่ยเขาออกผลให้เราได้เก็บกินเรื่อยๆเลยนะคะนี่ออกลูกทุกกิ่งเลยนะคะกิ่งนี้ก็ออกนี่ค่ะนั่นไง นะคะเดี๋ยวมีลูกเล็กๆตรงนี้ด้วยนี่ค่ะ นี่ค่ะออกลูกให้เรากินทุกกิ่งเลยนี่ค่ะเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็กำลังออกดอกด้วยนะคะ การป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในหน้าฝนนะคะ ต้องขอยอมรับตรงๆเลยค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะคะที่จะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นแต่เราสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยลุกลามไปได้น้อยที่สุดนะแต่ขอใช้คำว่าลุกลามไปให้ได้น้อยที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าได้เกิดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่การเกิดเชื้อโรคเชื้อราในกิ่งนี้มีโอกาสที่จะลุกลามไปอีกกิ่งนึงได้อะค่ะทุกคน เราก็เลยจะมาป้องกันนะคะไม่ให้เขาลุกลามไปยังกิ่งอื่นๆมากไปกว่านี้นะคะตอนนี้เท่าที่ไต่เจอเนี่ย นี่กิ่งนี้คือมีปัญหานะคะ ทางนี้ก็มีค่ะ ทางนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็รีบมาป้องกันกันดีกว่านะคะตัวที่เราจะป้องกันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นตัวที่หายากอะไรเลยค่ะ ละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย วันนี้ต่ายก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะซึ่งต่ายเตรียมไว้ได้ครึ่งกระแป๋งเองนะคะพอดีว่าเมื่อเช้าก็หุงข้าวแค่ครั้งเดียวมื้อเย็นเนี่ยไม่ได้หุงนะคะเพราะว่าทานจากข้างนอกมาแล้วก็ได้เท่านี้นะคะพอเราเตรียมได้เท่านี้เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มได้ค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้น้ำซาวข้าวทั้งหมดนะคะ เติมน้ำอื่นๆลงไปได้นะ นี่ค่ะใส่เติมน้ำเปล่า ลงไปเพิ่มแล้วนะคะ และหลังจากนั้นตัวที่ต่ายจะใช้นะคะก็คือตัวนี้เลย นี่ค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะทุกคนน้ำยาล้างจานนะคะ พอดีว่าที่บ้านเนี่ยผสมเคมี ที่เป็นชุดๆซื้อมานะคะแล้วก็ผสมเองเนาะ ใส่ไปเลย1ช้อน ตัวนี้นะคะจะช่วยป้องกันในเรื่องของแมลงแล้วก็เป็นสารจับใบด้วยประโยชน์เขาเยอะมากๆสำหรับน้ำยาล้างจานนะนอกจากใช้ทำความสะอาดภาชนะต่างๆแล้วเนี่ยก็ยังเอามาใช้กับพืชผักได้อีกค่ะทุกคนน้ำยาล้างจานเนี่ยเขาจะช่วยไปอุด ทางเดินหายใจของไรดำไรแดงเพลี้ยหนอนแมลงเล็กๆที่มารบกวนต้นพืชต้นผักของเรานะคะแล้วเขาก็ยังเป็นสารจับใบด้วยเวลาเรารดไปเนี่ยเขาก็ยังมีเกาะ สารตัวนี้อยู่ที่ใบนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ได้ผลดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ป้องกันไม่ให้พวกไรดำไรแดงเพลี้ยต่างๆลุกลามไปบริเวณอื่นๆด้วยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมารดต้นมะเขือเทศกันนะคะแล้วเวลารดเนี่ยเราต้องพยายามรดให้โดนใบนะคะทุกคน ต้องพยายามรดให้ทั่วๆใบเลยนะคือเวลาที่เราผสมกับน้ำยาล้างจานเนี่ยเราไม่ต้องเน้นไปที่โคนมากเพราะว่าเราต้องเน้นไปที่ใบเนาะ เอาละค่ะเดี๋ยวต่ายก็จะเท น้ำตัวนี้นะคะน้ำที่เราผสมเนี่ย ลงในบัวรดน้ำค่ะเวลารดเราจะได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมมาในขั้นตอนนี้พร้อมกับน้ำยาล้างจานก็ได้นะ สามารถใช้ควบคู่กันได้เลยนะคะทั้งป้องกันทั้งบำรุงได้เลยอันนี้ต่ายแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะคนที่ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็ใช้น้ำยาล้างจานก่อนได้นะคะ เอาละค่ะพอเราเทลงในบัวรดน้ำแล้วหลังจากนั้นเราก็ ราดรดไปที่ต้นมะเขือเปราะได้เลยนะคะ แล้วเวลารดนะก็อย่างที่ต่ายบอกว่าเราจะเน้นไปตามใบค่ะ เนี่ยอย่างนี้เลย นี่ค่ะ นี่ เราก็จะกระจายไปต้นอื่นๆด้วยนะ นี่ค่ะ น้ำยาล้างจานก็จะไปช่วย อุดตันทางเดินหายใจของพวกแมลงเล็กๆนะคะ ซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคน ลองทำตามดูกันได้เลยนะคะส่วนที่โคนนะถ้าหากเพื่อนๆท่านใดอยากจะรดเน้นย้ำบำรุงไปอีกนะผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจะผสมฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดเพิ่มลงไปอีกก็ได้นะคะคือในคลิปนี้นะแต่ก็จะมาสาธิตให้เห็นว่าถ้าเราอยากจะป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของใบไรดำไรแดงเพลี้ยเนี่ยก็พยายามรดให้โดนใบแบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เอาละค่ะดูต้นนี้ปัญหาโอ้โหเพียบเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดปลูกมะเขือนะคะแล้วเจอปัญหาแบบเดียวกันคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะมาบำรุงนะคะต้นมะเขือเปราะนะคะที่ปลูกในกระถางค่ะช่วงนี้หน้าฝนนะคะปลูกอะไรให้สวยก็ค่อนข้างยากค่ะทุกคน น้ำเยอะเกินไปนะคะเนี่ยค่ะก็ตอนนี้ต่ายเจอปัญหาแล้วนะคะของมะเขือเปราะนั่นก็คือใบเหลืองนะแล้วก็บางใบนะคะมีขอบไหม้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าต้นมีปัญหาแคระแกรนนะคะทุกคนวันนี้ต่ายจะชวนทุกคนนะคะใครที่ปลูกมะเขือลงในกระถางนะไม่ว่าจะเป็นมะเขือเปราะมะเขือม่วงมะเขือยาวนะคะหรือว่ามะเขือพวงนะคะก็สามารถที่จะทำตามนี้ได้เลยนะด้วยสิ่งนี้ค่ะทุกคน นี่เลยค่ะนี่ เม็ดยาพาราค่ะทุกคน เชื่อว่าเพื่อนๆนะคะมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะคะใครที่ปลูกต้นพืชต้นผักนะคะติดเม็ดยาพาราไว้เลยนะคะตัวนี้นอกจากจะช่วยรักษาแก้อาการแก้ปวดหัวเป็นไข้ของคนแล้วนะคะยังช่วยรักษาโรคต่างๆของต้นพืชได้ด้วยนะแต่เคยเจอคนที่เขาปลูกพืชผักสวนครัวนะคะใน YouTube นี่แหละค่ะหลายๆคนก็มีการใช้เม็ดยาพารากันนะคะบางคนใช้กับอโกนิมาบอนสีบางคนใช้กับพืชผักสวนครัวนะคะก็สามารถที่จะใช้ได้นะตามสะดวกเลยนะคะวิธีการใช้นะคะเราต้องนำเม็ดยาพาราตัวนี้ไปบดก่อนนะแล้วก็มาโรยในกระถางค่ะทุกคนไม่จำเป็นต้องรอให้ต้นพืชของเราเกิดปัญหานะเราสามารถที่จะใช้ได้เลยเพื่อเป็นการป้องกันนะ เอาละค่ะก่อนที่เราจะนำมาใช้นะคะเดี๋ยวต่ายขอทุบเม็ดยาพาราก่อนนะคะเนี่ยค่ะก็นำมาไว้บนพื้นที่แข็งๆหน่อยนะคะแล้วก็ทุบเข้าไปวันนี้ต่ายนำมา5เม็ดนะคะก็เฉลี่ยแล้วเม็ดละ1กระถางค่ะทุกคนกระเด็นออกไปเม็ดนึง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครมีถุงพลาสติกนะคะควรจะทุบในถุงพลาสติกเนาะอันนี้ก็จะเก็บยากหน่อยนะคะเดี๋ยวต่ายขอเก็บก่อนค่ะ ค่ะทุกคนเมื่อเราได้เม็ดยาพาราที่บดเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะเริ่มต้นเลยเราก็ต้องพรวนดินก่อนนะพรวนดินในกระถางต้น พืชผักสวนครัวที่เราปลูกก่อนค่ะ เมื่อพรวนแล้วนะคะเราก็โรยลงไปเลยกะว่าโรยให้ได้ทั้ง5กระถางนะคะ ก็จะโรยไป เนี่ยค่ะแบบนี้ ทุกกระถางเลยนะคะทุกคน เวลาเราโรยนะคะไม่ต้องโรยชิดโคนต้นมากนะคะเพราะว่าตอนนี้รากฝอยเขาเดินรอบๆแล้วนะเราก็โรยไป เหมือนเป็นตามระยะห่างของใบอะค่ะใบห่างขนาดนี้นะคะนี่วัดลงมานี่ประมาณนี้นะคะก็พอดีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ 1 เม็ดนะคะ ต่อ 1 กระถางโดยประมาณนะคะ เนี่ยค่ะ ต่ายก็ได้ใส่ครบทั้ง 5 กระถางของต้นมะเขือแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ต่ายก็จะรดต้นมะเขือนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ต่ายใช้นี่เลยน้ำซาวข้าวนะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะ น้ำซาวข้าวเก็บไว้ 2 เวลานะคะ เมื่อเช้าแล้วก็เมื่อเย็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ หลังจากที่เราโรยผงตัวยาพาราไปแล้วเนี่ย ก็รดน้ำตามได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพวกผงยาพาราเขาก็จะไปทำงานของเขาเองนะคะ ผสมอยู่ในดินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รดไปเลย ต่ายไม่อยากรดเยอะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ก็ยังมีฝนตกอยู่นะคะ ก็เลยขอรดนิดๆหน่อยๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใครที่ปลูกต้นมะเขือหรือว่าใครที่ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ต้นพืชเนี่ยเจอปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ก็ลองแก้ปัญหาโดยการใช้ยาพาราดูนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ